สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ และก็ทางช่อง YouTube ค่ะตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ ทุกคน มื้อนี้ค่ะตุ้งติ้งพามาเบิ่งค่ะว่าวิธีนะคะ การดูแลตั๊กแตนที่ สีจับคู่นะคะ ที่สีวางไข่นะคะเฮาสิดูแลอย่างใดเฮาสิสังเกตจั่งใดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะทุกคนตุ้งติ้งให้ฟังเสียงก่อนเนาะ อ่า ถ้ามื้อใดที่ตั๊กแตนของทุกคนนะคะ มีเสียงแบบนี้แล้วแสดงว่าเขาเริ่มฮ้องหาคู่แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะเราต้องเตรียมตัวไว้เลย แล้วเราก็สิเห็นเขาขึ้นไปงอยเนี่ยค่ะ เริ่มจับคู่กันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะสำหรับตัวผู้นะคะ เขาสิขึ้นไปงอยตัวเมียเนาะ แล้วก็เขาสิบ่กินอาหารเลยสิบ่กินผักสิบ่กินหยังเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตลอดระยะเวลาการผสมพันธุ์เนาะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เขาจับคู่แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าสองอาทิตย์นะคะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่การเลี้ยงของเรานำนะคะ แล้วแต่อาหงอาหารนำนะคะ เขาก็สิเริ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ท้องเขาก็สิป่องขึ้นเนาะ ตัวเมียนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็สิฮ้องดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า แต่ละคู่บางโตบางอย่างแบบนี้มันก็ยังบ่ฮอดวัยเนาะ เขาก็ค่อยๆทยอยนะคะ ค่อยๆทยอยจับคู่จับหยังไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะ พอท้องเขาเริ่มป่องแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ให้เราเตรียมดินทรายไว้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ตุ้งติ้งสิไปพาไปเตรียมดินทรายเนาะ เราจะต้องเตรียมดินทรายแบบใดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มาพาอ่าสังเกตนะคะ เสียงฮ้องของตั๊กแตนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราสิไปเตรียมทรายพร้อมๆกันนะคะ ว่าทรายนะคะ ที่สำหรับให้ตั๊กแตนไข่นะคะเราสิต้องเฮ็ดคือใดค่ะ อันดับแรกค่ะเราไปตักน้ำมาเลยค่ะสำหรับทรายนะคะ ที่เราสิให้ตั๊กแตนไข่นะคะ แนะนำเป็นทรายละเอียดเนาะเราก็ต้องแบบ อย่าลืมกรองก่อนเด้อค่ะ เอาเศษนั่นนี่ออกก่อนเด้อเศษแบบหินใหญ่อหย่างแบบนี้ค่ะ ให้มันเหลือแต่ทรายนะคะ ทุกคนค่ะเอาแยงเฮาเนาะบ้านเฮาเนาะกรองเลยค่ะมาแล้วค่ะเฮากะเทน้ำใส่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เทน้ำใส่เทื่อละน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตามกับที่หนิงเฮ็ดอยู่ตอนนี้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ตักแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮากะเทน้ำใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะคะ ตุ้งติ้งสิ จับให้เบิ่งเนาะว่าทรายที่มันใส่ได้แล้วนะคะ ที่สามารถตั๊กแตนสามารถแทงก้นลงได้นะคะ เฮาใส่น้ำเพื่อหยังล่ะตุ้งติ้งเฮาสามารถเฮาใส่น้ำเพื่อให้ตั๊กแตนนะคะ แทงก้นลงได้ง่ายนะคะ เพื่อที่สิเขาแทงก้นลงไปไว้ไข่นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะเฮาก็เกลี่ยข้างล่างขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะทรายนะคะที่เฮาเอาไว้ให้ตั๊กแตนนะคะ ไข่นะคะเฮาสิสูงขึ้นมานะคะ จาก จากพื้นเนาะจากคอกอะเออจากคอกจากกรงเฮานี่จากกรงเฮานี่ประมาณสิบเซนสิบห้าเซนประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเผื่อมันแทงไข่ลงไปเผื่อฟองน้ำเผื่อไข่นะคะเพราะว่าไข่มันสิมีลักษณะยาวเนาะทุกคนเนาะยาวคือนิ้วซี่เฮานี่แบบนี้นะคะทุกคนค่ะก็สิมีลักษณะยาวเนี่ยจักน้อยนะคะเฮาก็เลยต้องเผื่อพื้นที่ไว้นะคะทุกคนค่ะอ่ะตุ้งติ้งสิจับให้เบิ่งเนาะอันนี้ทรายนะคะที่สามารถใส่ได้แล้วนะคะสิสังเกตได้เลยว่าทรายมันสิเป็นแบบซุ่มๆเนาะซุ่มๆมือเฮานะคะนี่จะเป็นแบบบีบแล้วก็มันก็บกสิสิเป็นแบบนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ซุ่มๆมือแบบนี้นะคะแล้วก็ทรายนะคะที่เฮาใส่ในคอกตั๊กแตนนะคะเฮาต้องสีดพรมน้ำทุกมื้อเลยเด้อทุกคนเด้อเฮาต้องสีดพรมน้ำทุกมื้อเลยค่ะเพื่อที่ให้เขาให้ทรายเขานุ่มเนาะให้ทรายเขานุ่มตลอดเวลาเหมาะกับการวางไข่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าบางคนแบบเอาทรายใส่แล้วก็ทิ่มเลยแบบนี้มันป่อนด่างลงมันป่อนด่างลงยากแบบนี้มันกะสิบ่ไข่เลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตุ้งติ้งจะจับทรายอันนี้ให้เบิ่งนะคะทรายตัวนี้นะคะบ่ได้ถึกน้ำเลยมันก็สิเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่มันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือทรายที่บ่ได้ผสมน้ำอันนี้หาใส่บ่ได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะมันก็สิจับไข่บ่อยู่เนาะทุกคนเนาะถ้ามันแบบมันไหลลงแบบนี้นะคะทุกคนค่ะนี่อันนี้คือทรายที่สามารถใส่ได้เลยสามารถเอาใส่คอกตั๊กแตนได้เลยค่ะทุกคนค่ะก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนอ่านะคะตอนนี้นะคะตุ้งติ้งก็ได้เอาทรายนะคะมาใส่ในกรงตั๊กแตนเรียบร้อยค่ะจะเห็นเลยนะคะนี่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 คู่ไผคู่มันเด้อนี่ฮู้ๆป่องๆแบบนี้เด้อทุกคนเด้อเป็นฮู้ป่องๆแบบนี้นะอันบ่ได้อีหยังไดมันแทงก้นมันลงไปแล้วมันบ่ได้ถมนะทุกคนเนาะบางบางโตนะคะตั๊กแตนบางโตมันกะพอมันไข่แล้วค่ะทุกคนมันก็สิเอาตีนเขี่ยมาถมถมถมไข่มันไว้แต่บางแต่บางโตมันกะไปเลยแบบนี้ไข่แล้วก็คือไปเลยมันก็สิเป็นฮูเนาะนี่ฮูลงกองป่องกองป่องนี่คู่ไผคู่มันนะคะมันก็สิมาไข่แบบนี้นะทุกคนเด้อนี่นะคะสำหรับแม่นไผ่เนาะอยากได้นะคะไข่ตั๊กแตนสามารถติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้คือเก่าค่ะทุกคนค่ะตาม คิว อาร์ Code นะคะที่อยู่หน้าจอนี้แล้วก็เบอร์โทรนะคะหนุ่งหนิงนะคะสามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นตุ้งติ้งหนุ่งหนิงนะคะทุกคนค่ะก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะปรึกษาได้ทั้งสองคนเลยนะคะไผที่เป็นมือใหม่โอ้ยอยากเลี้ยงลองเบิ่งเด้ตุ้งติ้งมันสิยากอยู่บ่มันสิเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดรวมไปถึงลูกค้าเก่านะคะ <laughs> ลูกค้าเก่าก็ทักมาหาตลอดเลยได้มื้อใดน้อได้มื้อใดน้อนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็พร้อมส่งไข่แล้วนะคะก็ทักมาหาตุ้งติ้งได้นะคะทักมาหาหนุ่งหนิงได้ค่ะทุกคนค่ะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะนี่ค่ะที่เป็นฮูแบบนี้ที่ตุ้งติ้งบอกนะเห็นบ่ทุกคนนี่ก็จะเป็นฮูแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะมันก็จะจับคู่เห็นบ่ทรายที่มันเปียกกับทรายที่มันบ่ได้เปียกเห็นบ่ทุกคนตั๊กแตนมันก็บ่ได้มาอยู่เลยได้หม้องทรายที่แบบเฮาบ่ได้พรมน้ำหั้นนะมันก็สิอยู่หม้องทรายที่เปียกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันสิไข่ก็ต่อเมื่อทรายมันอยู่ใน อุณหภูมิที่เหมาะสมเนาะที่มันสิวางไข่นะคะ แล้วก็ความชุ่มมันได้นะคะ มันก็จั่งสิวาง บางคนเลี้ยงๆไป อ้าว มันคือบ่ไข่จักเทื่อ ทั้งๆที่ใส่ทรายให้แบบนี้ ต้องสังเกตนะคะว่าทรายเจ้าของนี้มัน มันซุ่มโพดอยู่บ่ หรือว่ามันแห้งโพด มันเป็นหยังแบบนี้นะคะ ทุกคนขานะ ลองสังเกตเบิ่งเนาะ บางทีมันก็มีหลายอย่างหลายประเด็นนะคะ ทุกกะถ้ามีปัญหาหยังนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ทาง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ